ตัวแรกแหกหมานครับผมตัวนี้เป็นหลานแก้วฟ้าเด้อครับเด้อแม่เพิ่นเป็นสายไอ้ดาวซีพีครับต้อมควายตัวนี้ออกจากอาริยาฟาร์มนะครับเด้อพอดีเพิ่นขายเจ้าเมืองไทยแล้วเพิ่นเซาเลี้ยงเลยเด้ว่าต้อมตอนนี้เพิ่นหันมาเอาดีทางไก่ตีครับผม ตัวนี้ก็คือแม่ก็เป็นตัวส่งลูกเนาะลูกก็อนาคตก็สิเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ได้นะบ่ง่ายก็คือเป็นต้นเราควายงามเลยเด้บ่ต้อมควายตัวนี้
ครับ
ครับก็เปิดไว้บ่แพงแม่ลูกตัวแรกเด้บ่ต้อมตัวนี้ลูกเมืองไทยกันครับได้มาจากอาริยาฟาร์มเหมือนกันครับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกท้องสุกครับบ่าวต้อมตัวนี้ที่เด็ดเลยผู้ใดอยากได้ควายไงควายยักษ์อนาคตไก่ตัวนี้เลย
ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวเมียครับผมแขวนมๆครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่นุ
ครับสวัสดีครับบ่าวต้อมครับมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกควายฮ้อยนุครับผมก็คือเก่าเหมือนเดิมครับได้ควายมาแบ่งพี่แบ่งน้องคือเก่าครับคัดสรรแต่สิ่งดีๆครับที่ห่างหายไปนานมาอย่างได้บ่าวต้อมเขาคัดสรรสิ่งดีๆให้พี่น้องนะครับเมื่อนะครับมื้อนี้หาหกรายการมื้อนี้มีแต่ที่เด็ดทั้งนั้นเลย
ป้าดแม่พันธุ์ส่งลูกครับอู้พี่น้องครับพ่อพันธุ์ก็มี
แม่พันธุ์ส่งลูกก็มีออกจากฟาร์มใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นพ่อพันธุ์ก็มีที่อยู่บ้านบางคูนตำบลกุนเสถียรอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ 0929676988 ครับผม
เอาหมดเสียเวลาแล้วครับรายการแรกพี่นุ
ครับตัวแรกแหกหมานครับผมตัวนี้เป็นหลานแก้วฟ้าเด้อครับเด้อแม่เพิ่นเป็นสายไอ้ดาวซีพีครับ ตัวนี้คือว่าเด็ดเลยครับแม่พ่อเพิ่นเป็นลูกแก้วฟ้าตัวนี้เป็นหลานครับแต่ว่าหน้าตานี่สิคือปูครับที่สุดเลยตัวนี้
คือแก้วฟ้าเนาะ
แม่นคือแก้วฟ้าครับผมเฮ้ยตัวนี้อายุ 3 ปีพอดี
ตากระดูกแข้งขา ความสูงพี่นุ
159ครับผม
ราคาเปิดแพงป่ะครับ
เปิดไว้บ่แพงครับบ่าวต้อมเปิดไว้บ่ฮอดแสนครับเปิดไว้ 97,000 บาทนะครับเด้อผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับผลงานการใจลูกให้ลูกไม่แล้วหาตัวเผือกวัตทุกตัวครับ
ฮ้อยนุก็เปิดถึกนะครับ
ก็ได้มาถือครับตั้งแต่ก่อนเป็นไอ้บ่าวน้อยไปเพิ่นฮอด 200,000 300,000หมดนี้เพิ่นบ่ขายให้ครับวันนี้เพิ่นก็ควรจะเปลี่ยนคนบ่ทอกันเนาะ
ครับผม
เพิ่นขายก็เลยฮ้อยนุก็เลยเอามาคันแม่นเอามาถ่าย YouTube บ่ได้ขายฮ้อยนุก็ไว้พอเฮ็ดพ่อพันธุ์เจ้าของนะครับบ่ขี้ไล่เด้ว่าต้อมเนี่ยเทียบกับพ่อพันธุ์ดังๆตัวนี้
ว้ายพี่น้องครับ ใหญ่ครับพี่นุ
แม่นยังไงได้อีกแม่เพิ่นว่าต้อมก็เห็นอยู่ตัว162นี่แม่เพิ่น
อุ้ยเบิ่งคอเพิ่นพี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งเล็บครับเป็นควายเผือกที่สมบูรณ์แบบครับพี่น้อง
สูง 162 แม่นเป็นเผือกสำลีนะครับเด้อครับเบิ้งข้างๆเราหันหน้าพี่น้องเบิ้งนะครับหันหน้าพี่น้องเบิ้งนะครับ
ควายตัวบักใหญ่ไหมครับนิ่งเชื่องครับป้าดหน้าตาคือแก้วฟ้าเลยครับ
แม่น แม่น แม่นครับเนี่ยเพิ่นคือปูเพิ่นครับนี่
โอ้หน้ารอครับพี่น้องหัวหนูกใหญ่ของใหญ่ครับ
แม่นขายตัวเนี้ยก็บ่ขาดทุนได้บ่าวต้อมนี่ขายสูสีราคาเนื้อได้ตัวนี้
โอ้ยบักอกเกินครับ
แม่น
โอ้ยรอแหงครับพี่น้องผิวพรรณดีครับราคาต่อรองได้นะครับ
แม่นยางเอายางวนให้พี่น้องเบิ่งครับยางวนยางพี่วนไปพี่วนไปพี่
เอายางวนเลยครับ
วนไปพี่วนไปพี่โอ้ครับ
เอาเบื้องทางยางครับพี่น้องวันนี้
เบิ่งครับพุ่นโอ้ยครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะวนซ่าๆพี่ให้น้องได้เบิ่งเบิ่งหางเพิ่นครับแม่ปาดหางมาบาด
ว้ายเบื้องหางเป็นใครครับ ถือว่าเป็น
วน
เผือกนะครับที่เป็นตัวดีนะครับ
ไป
พี่น้องเหมาะสำหรับพี่น้องที่เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เด้อ มาเลยครับ โอ้ยควายตัวไงครับพี่น้องจุงง่ายครับ
วนมาพี่วนมาพี่มาพี่ นี่แหละครับตัวใหญ่ๆยาวๆเลยยาวบ่าวต้อม
ยาวไงฮ้อยนุ
ยาวใหญ่ให้ลูกดี
คือเป็นควายที่สมส่วนสมมุตินะครับพี่น้อง
แม่นครับ ใครก็ดีนะเรียกว่าต้อมตัวนี้
ว่าผิวคนแม่ฮ้อยนุ
แม่นผิวสีชมพูอองตองพุ่นแล้ว วานผู้สาว15 16พุ่นแล้วว่าต้อม
โอ้ยคักคักครับพี่น้อง
14 15เนาะอัน15 16เริ่มจากแหล่ได้แหละ
เอาจัดทางรอๆจากหน่อยนะครับฮ้อยนุครับตัวนี้สำหรับฮ้อยนุคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ตัวนี้เพิ่นก็คันเป็นควายเผือกก็ต้องบ่มีกะแม่นบ่ครับเพิ่นบ่มีกะแล้วก็เป็นเขาเบิ่งสังเกตเบิ่งเขาครับเขาแก้วเล็บแก้วครับแล้วก็พันธุกรรมเพิ่นแก้วฟ้าครับดาวซีพีนะครับเนาะ
ครับ
ครับเป็นพันธุกรรมที่ลงตัวเราก็เกิดจากแม่ใหญ่ครับแม่เพิ่น162ครับให้แม่ตะกอนก็สิราคาหลายบาทเติบเนาะบ่าวต้อมเนาะ
หลายแสนครับ
ครับมื้อนี้ฮ้อยหนูเปิดไว้ 99,000 บาทโทรหาฮ้อยหนูเด้อครับเด้อเบอร์โทรเบอร์เก่าครับ 0929676988 ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันนะครับเด้อ Facebook กับเฮียนุควายซิ่งครับผม
ครับ
เอาครับไปเบิ่งตัวไม้บ่าวต้อมมันหลายตัวมั้งเนี่ย
ไปพี่น้องเดี๋ยวควายจะห่อนก่อนครับไปเบิ่งตรงไม้ครับรายการที่2ไม่ลูกนะครับ
ครับรายการที่2ครับบ่าวต้อมควายตัวนี้ออกจากอาริยาฟาร์มนะครับเด้อพอดีเพิ่นขายเจ้าเมืองไทยแล้วเพิ่นเซาเลี้ยงเลยเด้บ่าวต้อมตอนนี้เพิ่นหันมาเอาดีทางไก่ตีครับผม
ม
เพิ่นก็เลยขายแบ่งให้ฮ้อยหนูมาแบ่งพี่แบ่งน้องอีกแค่นึงครับ
ี <laughs> ไม่อย่างน้อครับพี่น้องวันนี้ของดีหลุดมาแล้วครับ
อ๋อ ของดีออกจากฟาร์มเนี่ยตัวนี้เป็นแม่รักแม่เข้าเพิ่นได้บ่าวต้อม เป็นแม่ที่ว่าเพิ่น เป็นแม่ที่ว่าที่เพิ่นขายลูกได้หลายบาทเลยนะครับตัวนี้
ป๊าดแม่เพิ่นนี่สายใดฮ้อยนุ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายปานสุรินทร์ครับผม เบิ่งลูกเพิ่นครับตัวนี้ลูกเจ้าเมืองไทยเลยครับเนี่ย
อันนี้ลูกเจ้าเมืองไทยเนาะ
ครับอนาคตพ่อพันธุ์เนี่ยบ่าวต้อม
ป๊าดมาคักใจฮ้อยนุ
แม่กระท้องเจ้าเมืองไทยได้3 เดือนแล้ว
ตัวนี้มาคักเนาะ
แมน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 ควายเพิ่งหาเดือนหนึ่งตัวใหญ่ครับ
ลูกเพิ่นเนาะ โอ้เบิ่งแข้งขาครับเบิ่งหน้าตา
ยืนยันชัดเจนเลยครับโทรเช็คจากฟาร์มเพิ่นได้ครับตัวนี้แม่กระท้องเรียบร้อยแล้ว
คือพอเกือบ 100% ครับ
แมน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 
บรรทงบรรทายม้าเต็มแต่น้อยครับพี่น้อง แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่ฮ้อยนุ
149ครับผม
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 79,000 บาทครับบ่าวต้อมแต่ว่าบอกไว้ก่อนเนื้อหางเพิ่นไปเพิ่นไอเป็นใส่เทียนหน่อยนึงครับบ่าวต้อม
โอ้หน่อยนึง
สำหรับคนมักเด้อคนบ่มักกับพานแม่นบ่บ่าวต้อม
ครับสำหรับพี่น้องที่รับได้นะครับคือจุดนี้ฮ้อยนุบอกไว้นะครับ
แม่นแต่ว่าตัวนี้ก็ดีอย่างนึงใส่ควายดอนออกมาดอนเด้ควายหางแซมหน่อยนึงเนี่ย
แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ปกติเนาะ
แม่นครับลูกออกมาได้ลูกมา3 ตัวแล้วมีแต่ขายเงินแสนเบิดเลยครับ 2-3 แสนเบิดเลยหางบ่ดอกจักตัว
อ๋อพี่น้องเป็นแม่ควายที่จ่ายลูกที่มาดีนะครับคือใส่ตัวใดคือออก 100% เลยครับ
แมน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 ควายทรงลูกตัวนี้ถือเป็นควายทรงลูกเพิ่นเก็บมาโดดแล้ว
ราคาต่อรองได้นะครับ
แมนแมนแมนราคาเบียดเบียดเนื้อเลยเด้บ่าวต้อม แม่เพิ่นเวียดนามก็ให้50,000 กว่าอยู่เด้ ลูกเพิ่นบ่โดดก็สิได้หลายบาทแล้วเอาทีมงานบนให้พี่น้องเบิ่งครับ
ป๊าดหน้าตรงหน้าตาพี่น้องเนื้อตัวลำคิงดีครับ
ครับ แมนแมนแมน
สูงยาวนะครับแม่เพิ่นไหมครับ
วนๆไปเลยแมน สูงยาวหางดี น้ำนมดีพร้อมเด้บ่าวต้อมตัวนี้
โอ้ลูกเจ้าเมืองไทยหาเด่นครับพี่น้องมาคักมาเนี่ยครับกระดูกแข้งขา มาเต็มเต็มหน่อยนะครับ สำหรับพี่น้องที่หาควายขับเลี้ยงครับจาก โคมนึงนะครับหรือแม่ลูกนะครับแนะนำโคมนี้นะครับถือว่า จบได้นะครับกับราคานี่ให้หนูเปิดไว้เด้อ ราคา 70,000 เท่าไหร่ให้หนู
79,000 บาทครับผม
ครับ
ตัวนี้ก็คือแม่ก็เป็นตัวส่งลูกเนาะลูกก็อนาคตก็สิเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ได้นะบ่ง่ายก็คือเป็นต้นเราควายงามเลยเด้บ่ต้องควายตัวนี้
ครับ
ครับก็เปิดไว้บ่แพง 79,000 บาทครับต่อรองได้เด้อครับเด้อบ่ไก่ไปส่งฟรีครับผม
รายการที่3นี่แม่ลูกนะครับ
แม่ลูกตัวแรกเด้บ่ต้อมตัวเนี้ยลูกเมืองไทยกันครับได้มาจากอาริยาฟาร์มเพื่อนครับตัวเนี้ย
จากเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ได้3 เดือนกว่าครับ
ไปพี่น้องครับ
3 เดือนย่าง 4 เดือนครับบ่ต้อมต้นเป็นควายให้ลูกดีเนาะเมืองไทยเนาะแม่กันใหญ่ได้แม่145ได้ครับแม่เนี่ย
ป๊าด ควายสองแม่นี่ไหมครับ
แม่น
ว่าแพ้กันนะครับเรื่องใจการใจลูกนะครับ
แม่นครับลูกก็ดีครับ
ลูก3 เดือนด้วยให้หนู
แม่นครับผม
ใหญ่คักเนาะ
แม่นครับแม่น
โอ้แม่เพิ่นก็ลำตัวลำคิงดีคักพี่น้อง โอ้สังเกตเบิ่งควาย ออกจากฟาร์มใหญ่นะครับพี่น้องได้ความนิ่งเนาะความเชื่อง
แม่นครับแม่นความนิ่งความเชื่อง
ที่สำคัญคือเนื้อหนังนี่สมบูรณ์นะครับ
แม่นครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นสัตว์ไปให้เนาะ
แม่เพื่อนนี่ทับเมืองไทยไปเลยได้ครับเจ้าห้อยโน้นท่านได้ตรวจท้องเทีย
อ๋อเพราะว่าลูกเพิ่นน้อยนะครับ
ครับ แม่นทับได้วังพานรอบแล้วล่ะ ครับ
เรื่องเล็บเรื่องขาเรื่องหน้าตาคือได้ครบนะครับพี่น้อง
ลูกเพิ่นขี่เรียนครับเนี่ยบ่าวต้อม
ลูกเพิ่นไปเล่นน้ำมูครับพี่น้องเอาให้หนูครับราคาไม่ลูกเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้59,000 บาทครับบ่าวต้อมตัวนี้
ว้าราคาแม่พี่น้องราคาจับต้องได้ครับนะครับ เอายางบนเลยก็ได้ครับยางบนเลยครับ
เอายางวนยางวนให้พี่น้องมึง
โอ้ควายแม่พี่น้องผิวดีนะครับเนื้อหนังดีดีครับ
ไทยดีเด้งามเด้ครับตัวนี้ยังใหญ่ได้อีกอยู่บ่ต้อม
เนาะให้โน ลูกแรกเนาะ
แม่นะครับเป็นกล้วยลูกแรก
แม่เพิ่นสายใดให้โน
ลูกเพิ่มพันล้านนะครับเพิ่นว่า
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
แม่นครับ
เบื้องหน้าตาจะน้อยครับ ฟ้าคือหน้าตางามแต่ให้โน
แม่นแม่นหน้าตางามเด้
ตาแต้มหมอกใจนะครับเขาเปิดกว้างหน้าอกแข้งขาโอ้เป็นควายที่ได้นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้มันสดดีเด้เป็นควายลูกแรกแล้วก็เบื้องการส่งตัวลูกเบื้องด้วยพุ่นน่ะน้ำนมดีครับผมพันธุกรรมชัดเจนครับ
คือใจลูกแข้งขาใหญ่นะครับ
แมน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  มันก็หวังได้ทั้งแม่กระทับเมืองไทยแล้วก็หวังได้ทั้งลูกทั้งแม่ไหมครับ
ครับ
เรียกไปโดนๆก็ได้ควายตัวนี้หมอสำหรับการพัฒนาครับผม
เอาราคาอีกรอบนึงเลยให้นุ
เปิดไว้59,000 บาทครับผม
ครับแม่ลูกตัวผู้สวยๆนะครับพี่น้องคือราคาที่พี่น้องสามารถซื้อไปเลี้ยงต่อยอดได้อีกหลายนะครับ
ครับ ครับผมไปได้ครับ
ไปให้ดูเบื้องต่อไปครับ
ตัวนี้เป็นลูกท้องสุกครับบ่าวต้อมตัวนี้ที่เด็ดเลยผู้ใดอยากได้ควายไงควายยักษ์กันหน้าโคตรไก่ตัวนี้เลย
ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวเมียครับผมแขวนมๆครับอายุนี่2
โอ้
ปีครับผมตัวนี้
แข้งขาใหญ่เลยครับ
แม่นแม่นแม่นแม่เพิ่นใหญ่เด้แม่เพิ่น150 กว่าพุ่นน่ะ
อายุและความสูงครับ
อายุ2 ปีครับส่วนสูง 145ครับผม
อุ้ยมาคักพี่น้องแม่สาวตัวนี้ไหมครับ ราคาเปิดไว้แพงบ่ให้นุ
ราคาเปิดไว้49,000 บาทครับผมตัวนี้ ครับอนาคต150อยู่บ่ไก่บ่าวต้อมตัวนี้
มีแน่นอนครับ
แม่น
พี่น้องครับแม่สาวเป็นควายที่มาดีนะครับแนะนำเลยครับสำหรับพี่น้องที่หาอนาคตแม่พันธุ์เด้อตัวนี้ถือว่าที่เด็ดเลยครับ พี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นเบิ่งเล็บเพิ่นนะครับ
ครับแข้งขาหน้าตาดีครับตัวนี้เป็นควายงามเลยบ่าวต้อมตัวนี้
เล็บหนาขาใหญ่นะครับ <coughs> กระดูกกระเดี่ยว คือยังควายผูนะครับพี่น้อง
แม่นแม่น
เบิ่งหน้าตาครับ โอ้ยหน้างามครับ ตาเตี้ยมใหญ่นะครับเขาเปิดกว้าง ก็คักอยู่ไฮโนตัวนี้ครับ
ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เอายางวนให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งหางเพิ่นนะครับบ่าวต้อมหางดีท้ายดีเด้ตัวนี้
ฟ้าหางคือลายดีนะครับ
แม่นหางดีท้ายดี
โอ้พี่น้องครับเลี้ยมตัวดีดี
นมสีเต้าครับ เอาจุกมาจุกมา
ฟ้าเดี๋ยวไปเรียกดีนะพี่น้องตัวนี้ไปแท้ครับใจแท้บอกเลยครับเบิ้งกระดูกเบิ้งแข้งขาเพิ่นครับ
แม่นครับ พอพอพอ
โอ้จุงไงพร้อมเลยครับ
แม่นตัวนี้ถือว่ามาดีครับ
ฟ้าตัวเพิ่นพโนสี่เหลี่ยมเลยเนาะ
แม่นตัวที่เรียมพื้นผาเลย
ที่ละพื้นผ่าเลยเนาะ
ครับ
ความสูงความยาวมาเต็มเลยครับ
ครับหน้าเขาก็ดีครับเอาโชว์ทางหน้าพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ ทางหน้าเพิ่นโอ้ยหน้างามขนาด
โอ้ แต่ก่อนโอ้พี่น้องแสนกว่า200,000ญาติกันครับ
แม่นครับแม่นแม่นตัวนี้แข้งขาเนื้อหนังครับผมกับวงเขาครับก็คือว่าไงเพิ่นเป็นควายงามไหมครับแล้วราคาก็บ่ได้แพงหลายครับบ่าวต้อมตัวนี้
ครับ ราคาจับต้องได้ราคาเกษตรกรนะครับที่อยากเลี้ยงควายงามนะครับพี่น้อง
เอา
ดูครับทวนราคาประวัติอีกรอบนึงครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกเจ้าทองสุกด้วยครับเด้อสายแม่เป็นสายเพชรอุดรครับไอ้สูง145ครับอายุ2 ปีห้อยหนูเปิดไว้49,000 บาทครับต่อรองได้นะครับเด้อตัวนี้ครับ
รายการที่หาลูกคนไหนเขาใหญ่นะครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นลูกไอ้หลานสาวลุงเพชรครับบ่าวต้อมพอเพิ่นซื้อมาจากบ้านลุงติ๊กเลยครับตัวนี้
ครับ
เพิ่นซื้อมาเลี้ยงไว้เพิ่นทับไว้ตัวนี้ เขาใหญ่ครับตัวนี้เขาใหญ่ร่างกายเลย
ป้าพี่น้อง กระดูกแข้งขาหน้าตาเขาใหญ่นะครับคือสไตล์ควายสมัยใหม่นะครับ
ครับ แมน แมนแมนแมนตัวนี้
ความสูงและอายุครับ
ไอ้ตัวนี้อายุ2 ปีกว่าครับไอ้ท้องได้7 เดือนแล้วครับตัวนี้ท้องกับเจ้าสัตว์ดำไหมครับ
เจ้าสัดดำ
เจ้าสัตว์ดำอยู่อุดรไหมครับอยู่บ้านตาดอำเภอบ้านตาดครับครับผสมจริงครับตัวนี้ผสมจริงเจ้าสัตว์ดำ
เบื้องหน้าตาครับ
เอามือออกมือบอกจากตากหน่อยนะ
เอามือลงนิดนึงครับเบื้องหน้าเขาจะน้อยครับป้าหัวใหญ่ครับพี่น้อง หน้าเขานี่คือสไตล์ลุงเพชรเลยนะครับ
แมนแมนนะเขาสไตล์ลุงเพชรส่วนสูง
เขาใหญ่เขายาวครับ
143ครับตัวนี้ครับ กับบ่ธรรมดาเด้บ่ต้องบ่ขี้ไล่เด้
ว่าขี่ไล่ครับพี่น้อง
ออกลูกมากกับใหญ่ได้อีกอยู่กล้วยแขวคู่แรก
เพื่อนมีพันธุกรรมเนาะ
ครับมีพันธุกรรม ลุงเพชร
ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไป39,000 บาทครับบ่าวต้อมตัวนี้
<laughs> วันนี้ก็เปิดถึกแท้
เอาได้มาถือกับขายถือแล้วบ่าวต้อมใครก็ไปขายเวียดนามตัวขายคนเลี้ยงไหม
แมนครับก็ถือว่าแบ่งปันของดีไปให้พี่น้องเลี้ยงต่อครับ
แม่นแม่นแม่นครับเอาตัวนี้บ่จูงเราเพิ่นจูงยากไปเบิ่งทางไทยเพิ่นบ่าวต้อม
อาย่างวนก็ได้ครับ
ย่างวนเบิ่งไทย
เรื่องเล็บเรื่องแข้งขาเรื่องหน้าตานี่คือได้ครบจบนะครับพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นผ่านพันธุกรรมเพิ่นชัดเจนดีครับตัวนี้
ฮ้อยนุรับประกันท้องปะครับ
ประกันท้องครับประกันท้องครับตัวนี้
ประกันท้องเลยป้าดคุ้มแต่พี่น้อง ซื้อหนึ่งได้สองนะครับ
แม่นครับซื้อหนึ่งได้สองเราก็ได้พันธุกรรมดวงเพชรพร้อม
เอาเบิ่งบันไทยครับ เลี่ยมตัวดีเนาะฮ้อยนุ
แมนแมนถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
เลี่ยมตัวกระดูกบันทงบันไทยหางดีนะครับ ควายดีไร้ตำหนิครับ อนาคตแม่พันธุ์ที่น่าเก็บน่าเลี้ยงอีกตัวนึงนะครับ พี่น้องแนะนำเลยครับ
ตัวนี้ก็ได้พันธุกรรมลุงเพชรแล้วครับบ่าวต้อมแล้วก็ท้องพร้อมเลยท้องพอดีพร้อมเลยท้องสัดดำไหมแล้วก็เล็บดี อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนแล้วใบหูใหญ่ครับเขาใหญ่ใบหูใหญ่ แล้วก็ไอ้หัวโหนกกะโหลกหัวโตเนี่ย
ครับ
บ่าวต้อมตัวนี้เป็นตะเลี้ยงเป็นตะพัฒนาครับ
วันแน่แล้วครับพี่น้องลูกออกมาแบบสูงแง่ยาวนะครับ
แม่นแม่นแล้วก็ราคาบ่แพงได้บ่าวต้อม30,000กว่าบาทนึง
ราคาหนารุ่นราคาหนาเก็บครับ เอาทวนครับพี่นุราคาประวัติครับ
ตัวนี้เป็นหลานสาวลุงเพชรครับท้องกับเจ้าสัตว์ดำได้7 เดือนกว่าเลยนะครับเด้อฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 39,000 บาทครับโทรหาฮ้อยนุได้เลยครับตัวนี้ 0929676988 ครับผม
รายการที่6ครับพี่นุ
ไอรายการที่6ครับบ่าวต้อมเป็นควายเป็นลูกสาวดาวเหนือครับอดีตค่าตัว300,000 บาทเนี่ยครับบ่าวต้อม
ตัวแม่เพิ่นเนาะ
แมนแมนแต่ว่าควายมันขาดน้ำเลี้ยงหลายก็เลยได้มาเป็นลูกสาวตัวเมียครับ ลูกสาวตัวเมียแม่เป็นลูกดาวเหนือสูง145ครับ
ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
แมนแมนแมนใครเป็นอ้วนมากคักเด้บ่าวต้อมควายตัวนี้อ่างคักเด้
แต่ก่อนกับราคาหลายแสนนะครับ
แมน แมน
ลูกสาวบอกครับพี่นุ
แมนลูกสาวเพิ่นครับไอ้พ่อเพิ่นเป็นลูกเงินอุทัยเด้ตัวนี้
จากเดือนแล้วครับ
ตัวนี้เป็นหลานสาวเงินอุทัยตัวนี้เพิ่งได้2 เดือนครับบ่าวต้อมควายมันขาดน้ำเลี้ยงมาหน่อยนึงครับ
2 เดือน แม่เพิ่นเป็นสัตว์ไปครับ
แม่เพิ่นเป็นสัตว์แล้วครับนี่ทับแล้วทับแล้วมื้อนี้บ่าวต้อมก็มาเห็นตัวนี้มื้อนี้
โอ้ทับกับ เจ้า
เจ้าเผือกเจ้าเผือก
เผือกนะครับรายการแรกนะครับพี่น้องเพอๆนะครับคือรุ่นไปเลยซื้อ2ใน3นะครับ
ครับผม
ราคาเปิดแพงมาให้โน
ตัวนี้ฮ้อยนุเปิดไว้33,000 บาทครับผม
ก็ถือว่าเป็นของแถมเนาะ
แมนแมนของแถมเด้ควาย 145 33,000หาบ่ได้เด้บ่าวต้อม
ให้พี่น้องครับ โดนๆนะครับพี่น้อง ที่ <coughs> ไคโน่จะเอาจัดโปรมาให้พี่น้องแบบราคาสุดคุ้มราคาประหยัดนะครับ
ครับ แมนอ้วนมาเป็นตัวไม่ได้เนี่ย
อ้วนมากับราคาใดต่อครับ
โอเค
เอาเบิ้งรอบๆจากน้อยครับพี่น้อง ว่าเรื่องเล็บดีแท้ครับ เรื่องเล็บเรื่องขาเรื่องหน้าตานะครับ
แมน
ฟ้าหน้าตาคืองามแท้ครับ
แมนถือว่าใช้ได้อยู่
โอ้หัวโหนกไงคือจังดาวเหนือนะครับ โอ้เขาเปิดกว้างนะครับพี่น้อง โอ้ราคาหนาเลี้ยงราคาสุดคุ้มครับ
ลูกเพิ่นก็บ่ธรรมดาได้แข้งขามาดีได้บ่ต้อมลูกตัวเมียอีกต่างหาก
แม่ใหญ่คักนะครับพี่น้อง
<laughs> บางทีอยากเข้ากล้อง
<laughs> อันนี้ขี้ดื้อนะครับ
อันนี้ของแถม
อันนี้เจ้าเมืองไทยตัวเนี่ย ลูกชายเจ้าเมืองไทยเอาเมืองบ้านไทยครับเนี่ย
ครับ
โอ้ไทยใหญ่นะครับ
มันเป็นสัตว์กล้วยหน่อยมาตอมถ่ายไงดีเด้ตัวนี้
แม่นอยู่เหรอครับ
เลี้ยงขายแต่เนื้อก็บ่ขาดทุนตัวนี้
ว้าแม่ใหญ่เนาะไฮโน
แฟนเลี้ยงเดือนเดียวก็ได้กำไรแล้วตัวนี้
อาย่างวนเลยครับ โค้งสร้างดีครับ ไปเติมเนื้อเติมหนังเด้อครับพี่น้องบอกเลยครับ
แม่น
ราคาไปต่อได้อีก ให้นุครับแม่ลูกคมนี่ได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ตัวนี้เพิ่นก็ได้โค้งไงครับอ่างไงครับแล้วก็พันธุกรรมเพิ่นดีเด้บ่าวต้อมครับควายตัวนี้ก็ราคาบ่แพงเนาะเปิดไว้
ครับ
33,000 บาทครับเอาพอเห็นคร่าวๆแล้วบ่าวต้อมคันอยากได้อยากได้สนใจก็โทรหาฮ้อยนุเด้อครับเด้อครับปีนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะบ่าวต้อมเนาะที่ว่าเอาควายมาแบ่งพี่แบ่งน้องครับสำหรับผู้ใดอยาก
ครับ
ซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับก็คือเก่าล่ะครับให้คิดฮอดคิดถึงฮ้อยนุเด้อครับเด้อเบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0929676988 เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับเด้อเบอร์ Facebook กับเฮียนุควายซิ่งเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ